อยากจะทราบถึงจุดเด่นของตัวผลิตภัณฑ์น่ะค่ะ
คือ เราทำด้วยไม้สักจุดเด่นและเป็นบ้านทรงไทยที่ ที่เป็นโบราณโบราณของเรามา
อ๋อ
คือประจำประเทศของเราเลยคือบ้านทรงไทย
อา
ไม้สัก
แล้ว
ทำด้วยไม้สัก
แล้วแนวคิดริเริ่มอะคะที่ทำขึ้นมา
ที่ริเริ่มเนี่ยเขาเป็นคนที่ริเริ่มทำ
อืม
พอปลดเกษียณแล้วก็
เห็นเศษไม้เศษไม้มันเหลือทิ้งแล้วก็นึกเสียดายไม้สัก ก็เลยมาทำ
ตอนแรกเริ่มแรกอ่ะเขาเสียดายไม้สัก
อา
สุดท้ายก็เรียนต่อเรือเศษไม้มัน ทิ้งเปล่าๆประโยชน์ก็เลยมาทำ
อืม แล้วทำนานไหมคะ หลังหนึ่ง
หลังหนึ่งเป็นคุ้มอย่างนี้ประมาณเท่าไหร่
ค่ะ
คุณนี้ประมาณว่า
เดือนฝ่า
ประมาณสี่ห้าวัน
อืม
เป็นคุ้มนะถ้าหลังเดียวๆประมาณ
อ๋อ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ